สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้ครูแชมป์นะครับจะมาสอน วิธีการใช้ งานเว็บโค้ดนะครับเพื่อฝึกการเขียนโปรแกรมนะครับ ขั้นแรกนะครับให้นักเรียน ทำการเข้า โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันเบราว์เซอร์นะครับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือว่าในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนนะครับ ซึ่งเบราว์เซอร์นั้นนะครับก็จะเป็นโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันสำหรับการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองนะครับ เมื่อเรียนเข้ามา ในเว็บเบราว์เซอร์ของนักเรียนมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับพิมพ์คำว่า code.org นะครับ บน ที่อยู่เว็บไซต์ของ โปรแกรมเบราว์เซอร์นั่นนะครับ ซึ่งจะเป็นแถบกล่องข้อความที่อยู่ด้านบน เหมือนในคลิปวิดีโอนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ พิมพ์คำว่า code.org เข้าไปนะครับ เมื่อเรียนพิมพ์คำว่า code.org เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำการกดปุ่ม enter นะครับ จากนั้น เบราว์เซอร์ก็จะนำพานักเรียนเข้าสู่ เว็บโค้ดนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ เว็บโค้ดก็จะให้นักเรียนทำการเปลี่ยนภาษานะครับ แต่ถ้าหากของใครเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนักเรียนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าของใครยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำการเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับ จากปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นคำว่าภาษาอังกฤษนะครับ English นะครับ ให้นักเรียนทำการเปลี่ยนคำว่า English ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยครับ เปลี่ยนคำว่า English ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็นคำว่าภาษาไทยนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียน เปลี่ยนภาษาแล้วนะครับ เว็บโค้ดนั้นก็จะทำการเปลี่ยนภาษาทั้งโปรแกรมเลยนะครับ กลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ให้นักเรียนนะครับเลื่อนมาที่คำว่านักเรียนนะครับนะซึ่งจะมีรูปผึ้งกับรูปกระรอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนของนักเรียนที่จะอยู่ในนี้นะครับ ให้นักเรียนทำการกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ที่รูปผึ้งกับรูปกระรอกนะครับ เว็บไซต์ก็จะทำการพานักเรียนมาสู่ หน้าของการเลือกคอร์สนะครับ ให้นักเรียนเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่านักเรียนเจอคำว่าพื้นฐานด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีคอร์สอยู่ในนี้ก็จะมีอยู่ 4 คอร์สนะครับ ซึ่งคอร์สที่ 1 นั้นก็จะเป็นสำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะครับ คอร์สที่ 2 นั้นก็จะเป็นสำหรับนักเรียนชั้นป .2 นะครับ ส่วนคอร์สที่ 3 นั้นก็จะเป็นสำหรับนักเรียนชั้นป .3 นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเข้า มาใช้งานเว็บโค้ด ด้วยตนเองนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าใน ขั้นตอนที่ครูจะให้ทำบทเรียนนั้นครูจะมี ลิงก์ให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อให้เข้าไปใช้งาน ได้อย่างสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็รวดเร็วจะได้ข้ามขั้นตอนในการเข้าสู่ บทเรียนโดยวิธีการนี้ไปนะครับ แต่ว่า วันนี้ครูจะมาสอนเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าไปสามารถใช้งานด้วยตนเองได้ ซึ่งจริงๆแล้ว คอร์สต่างๆในนี้นะครับมีอยู่มากมายเลยนะครับ ที่จะ สอนให้กับนักเรียนได้ใช้งานเพื่อฝึกทักษะทางด้านการเขียนโปรแกรม ในเว็บโค้ดนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในการเขียนโปรแกรม ใน โปรแกรมอื่นๆได้ เช่นในโปรแกรม Scratch อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ เข้ามาใช้งานเว็บโค้ดนั่นเองนะครับ ครับสำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะครับ เราก็จะเรียนรู้กันในคอร์สที่1นะครับ ให้นักเรียนกดเข้าไปในคอร์สที่1ได้เลยนะครับ ที่มีรูปผึ้งกับรูป ปลานี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่ง เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับ บทเรียนต่างๆนะครับ ซึ่งมีหลายบทเรียนเลยนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในบทเรียนที่4นะครับ เรื่องของเขาวงกตและก็การจัดลำดับนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนนะครับ วันนี้เราจะทำ ในบทเรียนที่4ตั้งแต่ เลเวลที่1จนถึงเลเวลที่5นั่นเองนะครับ ให้เรากดไปที่วงกลมหมายเลข1ตรงนี้นะครับ นี่นะครับกดเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่านักเรียนก็จะเจอกับ คลิปวิดีโอนะครับ เป็นคลิปวิดีโอในการสอนนะครับว่า ใช้งานยังไงนั่นเองนะครับ นักเรียนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าเขาใช้งานกันยังไงนะครับ ในวิดีโอก็จะเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะครับ
For this puzzle, you need to get the bird to get to the pig.
อันนี้ก็นักเรียนก็ดูที่ รูปเอานะครับ
So look at the puzzle and see what directions it needs to take.
ในนี้ก็จะบอก วิธีของการ
You need to drag the blocks from the toolbox over to the workspace.
วิธีการใช้นะครับ
Make sure it's under the when run block. And when you think you've got the right solution, then you can click
สมมติ เมื่อนักเรียนดู
Run and watch the bird go to the pig.
เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนกด กากบาทที่อยู่ตรงมุมนี้ออกไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ นักเรียนก็ดูนะครับ ว่าส่วนประกอบของเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะดัน ตรงที่มี ด้านบนนะครับ ตรงแถบนี้นะครับ ก็จะเป็น เลเวลของบทเรียนนั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเวล1นะครับ เราเรียนอยู่ในบทที่4เรื่องของ เขาวงกตการจัดลำดับนั่นเองนะครับ อันต่อไปลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำแนะนำ นะครับคำแนะนำก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ เมื่อเราอ่านคำแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าคุณช่วยให้ฉันขยับไปทางทิศตะวันตกเพื่อไปหาเจ้าหมูได้ไหมนะครับ แล้วกดคำว่าตกลงนะครับ สังเกตได้ว่าในส่วนตรงนี้นะครับ พื้นที่การทำงานตรงนี้นะครับ ก็จะมีการบอกจำนวนของบล็อกด้วยนะครับ ว่าเรา ควรจะใช้งานกี่บล็อกนั่นเองนะครับ แล้วก็ในตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปหมูกับรูป นกนะครับ ให้เราทำการดูจากในรูปนี้เพื่อ พาเจ้านกเนี่ยเดินไปหาตัวหมูนั่นเองนะครับ เขาก็บอกแล้วนะครับว่าให้คุณช่วยขยับ ไปทางทิศตะวันตกเพื่อไปหาเจ้าหมูได้ไหมนะครับ ให้ช่วยเจ้านกสีแดงเนี่ย ขยับไปทางทิศตะวันตกได้ไหมนะครับ ทิศตะวันตกก็เป็น ตัว W นั่นเองนะครับ West นะครับ เราก็ทำการกดคลิกค้างไว้แล้วก็ลากมาต่อนะครับ จนเมื่อได้ยินเสียงนะครับ ดังคลิกอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเราสามารถเชื่อมต่อ กับเมื่อเรียกใช้งาน ตัว play ได้แล้วนะครับ รูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ แต่ว่าเจ้านกแดงเนี่ยมันจะต้องเดิน ทางไปด้านหน้า 1 ช่อง 2 ช่องนั่นเองนะครับ เราก็ทำการใส่ตัว W เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเริ่มนะครับ เริ่มตรงนี้นะครับ นะครับ จากนั้นก็จะมีข้อความแสดงความยินดีว่า นักเรียนได้ทำการ ทำปริศนาที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการเขียนรหัสเพิ่มไปเนี่ย2บรรทัดนั่นเองนะครับ สมมติเราอยากจะแก้ซ้ำเราก็กดเล่นซ้ำตรงนี้ก็ได้ หรือว่านักเรียนจะไป ในเลเวลที่2เรียนก็กดไปต่อนะครับ เมื่อไปต่อมันก็จะพานักเรียนไปในเลเวลที่ 2 นั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า พาฉันไปที่ตะวันออกเพื่อจัดการกับเจ้าหมูตัวนั้นนะครับทิศตะวันออกก็คือ east นะครับก็ตัว e นั่นเองนะครับก็ดูจากลูกศรก็ได้นะครับ ว่าต้อง เจ้าตัวของนกสีแดงเนี่ยมันหันหน้าไปทางไหน แล้วเราจะต้องการเดินไปทางไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เดินไปด้านหน้า 1 2 ช่องเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราใส่ผิดทางผิดทิศทางนะครับ ลากมาใส่เนาะ ใส่ผิดทิศทางนะครับ แล้วถ้าเรากดเริ่ม ก็จะมีคำแนะนำมาว่าอ้าว ว่าเราอาจจะใช้ บล็อกผิดนะครับ เขาก็จะมีแนะนำว่าลองใช้บล็อก ในสัญลักษณ์ประมาณนี้ดูเพื่อแก้ปัญหานะครับเราก็ทำการกดค้างที่นี่ทั้งหมดเลย แล้วก็เราก็เอาไปใส่ในนี้เพื่อ ทิ้งถังขยะนั่นเองนะครับเพื่อลบทิ้งไป ลบโค้ดทิ้งไปนะครับ หรือว่านักเรียนจะกดเริ่มใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เริ่มเล่นใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ใส่ โค้ดใส่บล็อกให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยว ครูขอเลื่อนหน้าจอแป๊บนึงนะครับ นักเรียนก็ทำการเลื่อนตรง scroll bar นี้ลงมานะครับ ตรงแถบนี้เนาะเลื่อนลงมาที่ตัว e นะครับ ถ้ามันไม่ดังคลิกนักเรียนแสดงว่านักเรียนยังไม่ต่อกันนะครับ ให้ดังก่อนนะครับ ก็คลิกค้างแล้วก็ต่ออย่างนี้นะครับ จากนั้นกดตั้งค่าใหม่นะครับที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเริ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลที่2นะครับ พอเลเวลที่2เสร็จแล้วเราก็ไปต่อนั่นเองนะครับ ไปต่ออีกนะครับ จากนั้นก็ทำการเขาว่าอะไร พาฉันไปทางทิศใต้เพื่อจัดการกับเจ้าหมูนะครับ ก็ทำการไปต่อนะครับ ก็กดเริ่ม ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ไปที่เลเวลที่4นะครับ พาฉันไปยังทิศเหนือ ทิศเหนือก็คือ North นั่นเองนะครับ จากนั้นไปที่ ด่านที่5นะครับ ก็กด นะครับ ไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ แต่อันนี้ด่านก็จะค่อยๆยากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็กดเริ่ม นะครับกิจกรรมในวันนี้ก็ถึงแค่ด่านปริศนาที่5นะครับ เมื่อถึงด่านปริศนาที่5แล้วนะครับ ให้นักเรียนทำการ บันทึกหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอนั่นเองนะครับ โดยการ อาจจะมีหลายวิธีอย่างวิธีของครูแชมป์ก็เป็นการแคปด้วย การใช้นิ้ว3นิ้วนั่นเอง หรือว่านักเรียนจะสามารถ เลื่อนแล้วก็เลือกที่ จับภาพหน้าจออย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เครื่องของนักเรียนเลยนะครับ เมื่อนักเรียนแคปเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนใส่ชื่อลงไปใน ส่วนไหนก็ได้ของ งานที่นักเรียนจะมาส่งครูแชมป์นั่นเองนะครับ โดยดูถึงว่าเราถึงปริศนาที่5หรือยังนะครับอย่างนี้นะครับ กิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ